สำหรับมือถือ Android หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ เวลาที่เราเข้าโหลดแอปนะคะใน Play Store แล้วโหลดแอปไม่ได้ ขึ้นให้ตั้งค่ายืนยันการซื้อ ขึ้นให้ยืนยันสแกนลายนิ้วมือนะคะ เราต้องสแกนลายนิ้วมือก่อนถึงจะเข้าโหลดแอปได้ค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ อาการที่มือถือ Android แต่ละรุ่นนะคะ เวลาเข้า Play Store แล้วไม่สามารถโหลดแอปได้นะคะ แตะเข้าไปที่แอปของ Play Store แล้วเจอหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่หัวข้อใช้ข้อมูล Biometric นะคะ คือเพิ่มสแกนลายนิ้วมือนะคะ ป้องกันปัญหาในการติดตั้งแอปเองนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มความปลอดภัย ถ้าไม่ต้องการจะใส่ลายนิ้วมือ ก็ใส่รหัสหน้าจอของเราก็ได้ ในกรณีที่เราตั้งรหัสผ่านหน้าจอนะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการให้เขาถามอีกต่อไป ก็เพิ่มสแกนลายนิ้วมือเราเข้าไปค่ะ แตะไปที่ใช้ข้อมูลได้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มสแกนลายนิ้วมือเราเข้าไป ถ้าเราสแกนนิ้วผ่านเรียบร้อยนะคะ แอปก็จะเข้าได้สู่หน้าหลักปกติแบบนี้นะคะ เราก็โหลดแอปได้ตามปกติค่ะ อาการแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะสแกนลายนิ้วมือ ก็ยืนยันจากรหัสหน้าจอของเราก็ได้นะคะ หลังจากที่เราตั้งสแกนลายนิ้วมือแล้วนะคะ ครั้งต่อไประบบก็จะไม่ถามนะคะ เราก็ดาวน์โหลดได้ตามปกติเลยนะคะ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ แค่ยืนยันด้วยการสแกนลายนิ้วมือ ก็เข้าโหลดแอปได้ตามปกติค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ